ย้อนกลับไปเริ่มต้นที่กระแสการแจกเงินในกระเป๋าเงินดิจิทัล
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทของคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย อาจารย์ตรงนี้อาจารย์มองยังไงเพราะว่ากระแสนี่มันมีหลายด้านนะ บางคนบอกว่าพอคุณเศรษฐาพูดแบบนี้เอ๊ะคุณเศรษฐาจะเป็นตัวเต็งนายกของเพื่อไทยแทนคุณอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าอาจารย์
อันแรกสุดเลยผมว่านี่นี่คือ นี่คือการประกาศว่าคุณเศรษฐาเนี่ย น่าจะเป็นตัวตัวหลักละตัวที่หนึ่งละ
อุ้ยจริงเหรอฮะ
นะเพราะตอนนี้ก็ยังอ่าไม่ทราบนะครับแต่ว่าคุณชัยศิริอ่าสุขภาพ สุขภาพป่วยอะไรใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าคุณอุ๊งอิ๊งนี่ โดยสภาพก็ต้องป่วยอ่ะ
เออเพราะว่าตั้งครรภ์จะคลอดแล้ว
อ่าต้องลาเวทีทั้งคู่อ่ะต้องลาเวทีทั้งคู่อ่ะใช่ไหม
อ๋อก็เลยเหลือคนเดียว
อ่าเสร็จแล้วคราวนี้ คราวนี้พอเหลือคุณเศรษฐาเท่านั้นไม่พอ ประกาศไอ้ไอ้เรื่องเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย อันนี้
ครับ
ผมว่าทางพรรคเพื่อไทย ถือว่าเป็นนโยบายเอกเลย
อ๋อ
เมื่อถือว่าเป็นนโยบายเอกคนที่เอ่ยถึงนโยบายเอกนี่มันก็ติดตาผู้คน
อืมอืม
มองหน้าคุณมองหน้าคุณเศรษฐานี่เห็นเงินหมื่นลอยอยู่เลย
<laughs> เออเออ
อ่าพอเห็นเศรษฐาปั๊บหน้าหมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้ว
อ
แต่คืนนี้เป็นนายกหมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้ว
ม ครับ
คนไม่เคยมีเงินหมื่นมันตื่นเต้นนะคุณ
อืม แปลว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเศรษฐากลายเป็นสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทย
ครับอืมๆๆๆ
เป็นผู้ประกาศว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะคุณได้เงินหมื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เท่ากับประกาศว่านี่คือหมายเลขหนึ่งของเรา
อืม โอ้โฮอาอาจารย์มองว่าคุณเศรษฐาเนี่ยขึ้นมาเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยแต่ทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าจากการทำโพลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกระแสที่ดีของเพื่อไทยเนี่ยคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหลายพื้นที่คุณอุ๊งอิ๊งนี่โอ้โฮโพลนี่กวาดไปครึ่งหนึ่งมากกว่าครึ่งก็มี พอกระแสมาเปลี่ยนเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยอาจารย์ว่าคะแนนเพื่อไทยจะดีขึ้นหรือแย่ลง
คุณคุณอุ๊งอิ๊งทำคะแนนให้เพื่อไทย popular ขึ้น popularity ขึ้นมาเป็นหนึ่ง
ครับ
ชัดเจน
ครับ
นะโดยโดยอะไรฮะโดยภาพของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันพกเอาศรัทธาของคนที่มีต่อ ต่อพรรคไทยรักไทยต่อพรรคเพื่อไทยต่อคุณทักษิณอะไรเนี่ยมันมารวมเป็นคะแนนตรงนี้ อ่า
อา
อันนี้อันนี้ใช่แต่ว่าไม่ได้พูดกันในแง่เรื่องความสามารถความสามารถเหมือนอย่างตอนเนี้ย พรรคประชาธิปัตย์ชูชูคุณจุรินทร์ก็จริง
ครับ
แต่หลายคนอาจจะ
อืม
เลือกพรรค ประชาธิปัตย์เนี่ยก็เพราะคุณชวน
อา
แต่ว่าไม่ไม่ทางพรรคก็ไม่ได้ชูคุณชวนเป็นนายกอ่ะ
อืม ๆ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  ถ้าอย่างนั้นแล้วอาจารย์ตอนนี้เนี่ย
เพราะ
อ่า ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเศรษฐาจะขึ้นมาเป็นเบอร์ หนึ่ง แบบที่อาจารย์ว่าเนี่ย คะแนนของคุณเศรษฐา สมมุติถ้าคุณเศรษฐาชัดมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วเนี่ย คิดว่าคะแนนเพื่อไทยจะดีขึ้นในกลุ่มไหนครับ เพราะบางคนบอกว่าคุณเศรษฐานี่ได้แต่คนในเมือง แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยเขายังเชียร์คุณอุ๊งอิ๊ง นามสกุลชินวัตรหรือเปล่า
ตอนนี้ได้ ได้จากคนอยากได้เงินหนึ่งหมื่น
<laughs> ทุกคนที่อยากได้ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม?
ครับหลายคนอาจจะไม่เคยมองพรรคเพื่อไทยมาก่อนเลยแต่พอได้ยินก็บอกว่าถ้าเลือกพรรคนี้ได้หนึ่งหมื่นเนี่ย มันเกิดความอยากเลือกขึ้นมาก็ได้
อืม อ๋อ
ตอนนั้นประกาศนโยบายขึ้นมาเนี่ยคะแนนพรรคอาจจะขึ้น
อา ครับ
บางคนบอกให้ไปเดี๋ยวเขาหลอกเราหลอกก็ไม่ได้ก็ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
อืมแต่ไม่ลองดูเหรอได้นะ คุณโอ้ คนนี้เนี่ยมันความสุขขนาดไหนได้หนึ่งหมื่นแล้วต้องใช้หมดในหกเดือนเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคุณ
<laughs> เออ ๆ ๆ ๆ ถ้าอย่างงั้นแปลว่าตัวเลข หนึ่งหมื่น นี่มันเอฟเฟกต์มากใช่ไหมอาจารย์ ถึงขนาดที่ว่าพรรคอื่น ๆ ที่ก่อนหน้านี้บอก เจ็ดร้อย พันหนึ่ง สามพัน แต่เพื่อไทยพอบอก หนึ่งหมื่น ปุ๊บนี่ โอ้โฮ ฝั่งรัฐบาลนี่ก็ออกมาโจมตีกันใหญ่นั่นโน่นนี่ อาจารย์มองยังไงกับเรื่องนี้ครับ?
ผมผมก็มองเขาเป็นเรื่องธรรมดานะแล้วก็พรรคเพื่อไทยคงชอบด้วยที่โดนโจมตี เพราะว่ายิ่งตียิ่งดัง
อืม อ๋อ คนยิ่งได้ยินใช่ไหม?
อ่าคนยิ่งได้ยิน
ครับ
แล้วยิ่งมีอดีตที่ว่าเคยพูดบางอย่างแล้วคนตีมาแล้วแล้วเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย
อา
นะเช่นกองทุนหมู่บ้านเช่นเอ่อสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย
ครับ
มันก็เลยยิ่งทำให้ ยิ่ง ฝ่ายตรงข้ามวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่เนี่ย
อืม
พรรคเพื่อไทยยิ่งชอบ
อืม อือ ๆ ๆ ๆครับ
ประกาศขึ้นมาแล้วไม่มีใครขานรับเนี่ย มีแต่คนหัวเราะฮือนี่ ไปไม่ไหวเหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ เออ และในมุมของอาจารย์ อาจารย์คิดว่าการที่แจกเงิน โอเคแหละ เราไม่รู้นะว่าท้ายที่สุดแล้วเพื่อไทยเขาจะใช้วิธีไหน จะไป Blockchain เขียน จะเงินดิจิทัลอะไร แต่การแจกเงิน
อ่า
หนึ่งหมื่น เนี่ย อาจารย์มองยังไง เพราะว่าบางคนก็บอกมันเป็นดาบสองคมหรือเปล่า มันเป็นประชานิยม มันคือการแจกเงินอีกแล้ว อาจารย์มองไงครับ?
มันก็เป็นไปได้อย่างที่เขาวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละจะเป็นอย่างไรแต่ไอในในความรู้สึกของคนเลือกเป็นของฉันน่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ฉันเป็นคนได้อ่ะ
เออ
ให้มาเมื่อไหร่แล้วเอาคืนไม่ได้ตอนนี้ก็นั่งวางแผนไปก่อนว่าจะใช้อะไรบ้าง
อืม <chuckles>
หลายคนอาจจะสำรวจแล้วในรัศมีสี่กิโลเมตรบ้านฉันมีที่ไหนจ่ายเงินนี้ได้บ้าง
ครับ <laughs> เริ่มดูร้านค้าแล้ว
ต้องดูต้องดูต้องลาดเขาเรียกว่าตะเวนละนะดูปุ๊บแหมจะใช้หมดหมื่นเนี่ยไม่ง่ายนะคุณหกเดือนสำหรับคนที่ไม่เคยมีเงินหมื่นมาก่อนน่ะ
อะฮะ อืม อือ ๆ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  อาจารย์ว่าไอ้การประกาศนโยบาย หนึ่งหมื่น เนี่ย เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่า โอเค ชาวบ้านหลายคนก็อยากได้แล้ว ตาลุกแล้ว ได้ หนึ่งหมื่น
อ่าอืม
ฟรี ๆไม่ได้ใช้อาจารย์ว่าไอ้นโยบายแจกกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น เนี่ย จะสามารถดึงฐานเสียงจากกลุ่มคนที่ไม่ชอบหรือฝั่งตรงข้ามเพื่อไทยได้ไหมครับ?
อ๋อมีมันมีพวกที่ที่เกลียดเข้าไส้เกลียดฝังถึงกระดูกก็มีอยู่
ครับ
ไม่นะ อ่าคนที่เวลาชอบตบมือเวลาคุณพีรพันธ์บอกเราจะเอา
อืม
<laughs> เราจะเล่นพวกนี้
ครับ เออ
อืม แต่ว่ามันบวกขึ้นมาน่ะผมว่ามันไม่มันไม่มันไม่ทำให้คะแนนที่อุ๊งอิ๊งสร้างมาลดลงไปหรอก
แล้วแล้ว อืม ครับ ๆ ๆ อะ นี่คือประเด็นของเพื่อไทยกับ หนึ่งหมื่น เดี๋ยวว่ากันต่อใน ส เรื่องของรายละเอียดอะไรก็ว่ากันไปนะ มันก็เป็นเพียงแค่ หนึ่ง นโยบายที่เขาหาเสียงเอาไว้ ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับ
ก็คือคุณไพบูลย์ นิติตะวันเนี่ย ออกมาบอกว่าพลังประชารัฐ
อ๋อ
จะไม่จับมือกับเพื่อไทย ไม่จับมือกับก้าวไกล เพราะนโยบายไม่ได้ แต่ปรากฏไม่ทันข้ามคืนข้ามวัน คุณธรรมนัสบอกนั่นคือความเห็นส่วนตัวเป็นมติพรรคหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อาจารย์มองยังไง เอ๊ะ เขาไม่คุยกันเหรอฮะพรรคเดียวกัน
ก็ก็คุยส่วนมากเขาไม่คุยกันนะเขาคุยกับบิ๊กป้อมเหรอ
<chuckles> อ๋อ แต่เขาไม่คุยกันเอง
อ่าเขาไม่คุยกันเองหรอกครับ นะ
เออ
อ่ามันมีว่าใครเข้าถึงบิ๊กป้อมใครพูดบิ๊กป้อมไปยักหน้าบ้างก็โอเค
ครับ
นะ
อืม
ทีนี้
และ
เอ่อที่คุณไพบูลย์เอาขึ้นมาพูดเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเกิดจากการที่จนป่านนี้เนี่ยนะ คะแนนท่านประวิตรยังไม่ขึ้นสักทีอ่ะ
อืม แก้เกมเหรอครับ?
อืมคราวนี้คราวนี้ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าเราไม่ใช่แก้เกมเนี่ย หมายความว่าเปลี่ยนทาง
อา
ก็คือเอ่อ อันนี้เนี่ยปรากฏว่าเท่าที่ดูเนี่ยนะ คนเลือกมันแบ่งเป็นสองฝ่ายนะ
ครับ
คือฝ่ายเอาเอาพวกเก่ากับฝ่ายเอาพวกใหม่
อืม
นะฝ่ายเอาพวกเก่าที่เรียกว่าอนุรักษ์เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เขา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 เทให้บิ๊กตู่เป็นพระเอกไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ไม่มีที่ให้พลเอกประวิตร
ก็ก็ก็ยังไม่เห็นในในในโพลแต่ละแห่งเลยเนี่ย
ครับ
คุณเคยเห็นชื่อประวิตรขึ้นไหม บางทีขึ้นในที่อื่นๆเงี้ย
อืม
มันได้ขึ้นเป็นหนึ่งสองสามนะ คุณลองไปดูหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ยังไม่มีประวิตรนะ
ครับ ใช่
อ่าผมยังจำแม่นอยู่เลยเริ่มด้วยใครนะ อ่าเริ่มด้วยนี่แหละนะอุ๊งอิ๊งตามด้วยใคร
ครับ
ตามด้วยคุณพิพิธา
อาคุณพิธาบ้าง คุณประยุทธ์บ้าง
อ่าแล้วตามคุณประยุทธ์เห็นไหม
ครับ ครับ
อ่าตอนหลังนี่ชื่อคุณเศรษฐาขึ้นมาแล้วไหม
อืม เริ่มมีครับ
อ่าทีนี้ ชื่อประวิตรยังไม่มาเลย
อืม
เพราะว่ากลุ่มอนุรักษ์นี่เขาคงตัดสินใจคุณยึดบิ๊กตู่ไปที่พึ่งดีกว่า
ครับ อืม
ตอนนี้ฝ่ายบิ๊กตู่ยิ่งแสดงท่าทีเป็นฝ่ายอนุรักษ์สูงมากเลย
ฮะ
ถึงจะเชิญขนาดจะเชิญพวกคนอื่นให้ไปอยู่ประเทศอื่นไปแล้ว
<laughs> ที่คุณพีรพันธ์ประกาศบนเวทีนะ
อ่านั่นแหละเห็นไหมนี่แสดงว่าเอ่อเขารักษาระบบของเขาเนี่ยแบบสุดใจขาดดิ้นนะ
ครับ อืม งั้นงั้นแปลว่าการที่พลเอกประวิตรพยายามลงพื้นที่หาเสียงถี่มากในช่วงก่อนหน้านี้
อืม
มันไม่ช่วยเลยเหรอฮะอาจารย์
ก็มันมันไอ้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 ที่คนเกณฑ์กันไปเนี่ยมันมันภาพหนึ่งแต่ว่าไอ้คะแนนสำรวจนี่มันเป็นความจริงอีกด้านหนึ่งนะ
อืม ครับ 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 เออ
อืม
ถ้า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณไพบูลย์ออกมาพูด บอกไม่จับแน่ๆ คุณธรรมนัสบอกอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นมันเร็วไป เราเชื่อใครได้ฮะ ถ้าอย่างนั้นในมุมของอาจารย์
คุณก็เชื่อทั้งสองคนเนี่ย คุณอย่าไปเลือกเชื่อใครสิ
หือ
คุณ
<laughs>
คุณก็ต้องเชื่อทั้งสองคนเนี่ยเขาคิดคือแต่ละคนก็คิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
เออ อืมอืมๆ
แต่ว่าอะไรจะเป็นจริงเนี่ยผมว่ามันก็หลังเลือกตั้งนะ
นะ หลังเลือกตั้งว่ากันอีกทีนะครับ
อ่าหลังเลือกตั้งค่อยหยิบหยิบเอาความคิดของคนที่จะทำให้เราได้เป็นรัฐบาลมาใช้
ครับ
ถ้ามันจำเป็นต้องรวมกับเพื่อไทยก็ต้องเอาความคิดธรรมนัสมาใช้
อืม อืม ๆ ๆ ๆ เข้าใจได้ครับ